สวัสดีครับ พ่อบ้านบ้าคอนโดวันนี้ผมมีข่าวอัปเดตล่าสุดจากโครงการ KNIGHTSBRIDGE Space สุขุมวิท-พระราม 4 มาฝากกันครับ จากการเปิดให้เข้าจองโครงการในรอบ VVIP ที่ผ่านมาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับ จนถึงวันนี้ในช่วงกลางเดือนตุลาปี 63 โครงการได้กวาดยอดขายจนเกือบโซเอาแล้วครับ โดยปัจจุบันเหลือยูนิตพร้อมขายเพียงแค่ 4 ยูนิตสุดท้ายเท่านั้นครับ ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องเหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับ แต่เกิดจากความลงตัวในทุกองค์ประกอบ ผสมผสานกันจนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ โดยโครงการนี้ริเริ่มจากผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของบ้านเราอย่าง Origin Property ได้มีการร่วมทุนกับทาง Gold Star บริษัทชั้นนำจากทางประเทศเกาหลี ร่วมกันพัฒนาโครงการบนแปลงที่ดินศักยภาพ ที่เป็นจุดเชื่อมต่อ 2 ทำเลสำคัญใจกลางเมือง อย่างสุขุมวิทและพระราม 4 เดินทางสะดวกใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน และใกล้ BTS พระโขนงเพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าแปลงที่ดินนี้มีศักยภาพด้านทำเลที่สูงมากนะครับ และด้วยวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของทาง Origin Property และทาง Gold Star การพัฒนาโครงการบนแปลงที่ดินนี้จะต้องออกมาโดดเด่น แตกต่าง และตอบโจทย์ผู้พักอาศัยอย่างที่สุด โดยได้ One Real Estate บริษัทที่ปรึกษาทางการตลาด และผู้ร่วมพัฒนารูปแบบโครงการที่มีประสบการณ์สูง สามารถมองเห็นถึงความต้องการของลูกค้าทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้เป็นอย่างดี จึงปรากฏภาพความสำเร็จอันเด่นชัด ในสถานการณ์และช่วงเวลาที่คาดไม่ถึงแบบนี้ครับ และนอกจากทำเลที่ดีเยี่ยมแล้ว สิ่งที่ถือเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จอีกหนึ่งสิ่งก็คือ การออกแบบทั้งภายในและภายนอกอาคาร ซึ่งโครงการนี้ถือว่าออกแบบได้โดดเด่นเหนือระดับ ตั้งแต่การออกแบบตัวอาคารจากบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ อย่างอะตอมดีไซน์ที่ออกแบบให้ตัวอาคารออกมาสวยงาม กลายเป็นแลนด์มาร์คของทำเลนี้ได้เลย และที่ KNIGHTSBRIDGE Space สุขุมวิทพระราม 4 นี้ยังฉีกทุกมิติของการออกแบบ โดยปรับ facade อาคารเพื่อเพิ่มมุมมองใหม่ของการอยู่อาศัย ด้วยกระจกแบบ Fly the Wing ที่มีการยื่นและหักมุม เปิดมุมมองได้กว้างกว่า และได้มุมมองเสมือนห้องมุมในทุกๆห้อง และหนึ่งในห้องที่ประสบความสำเร็จด้านยอดขายห้องหนึ่งเลยก็คือ ห้องรูปแบบ Universal Plan ห้องนี้ครับ ที่มีการพลิกโฉมการออกแบบใหม่ ให้มี Space ที่โปร่งโล่งมากขึ้น ให้ผู้พักอาศัยได้จัดฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างไร้ขอบเขต ลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ที่ต้องการเลยครับ พร้อมพัฒนาฟีเจอร์ภายในห้องให้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยมากขึ้น โดยเฉพาะชั้นลอยนะครับ ที่มีการกั้นกระจกเต็มแผง เพิ่มความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัย และช่วยประหยัดพลังงานของเครื่องปรับอากาศได้อีกด้วยครับ และถ้ามอง detail ลงไปยังห้องครัวและห้องน้ำนะครับ ก็จะพบการเปลี่ยนแปลงของวัสดุที่ยกระดับแบรนด์ Knightsbridge ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อย่างครัวที่เป็นครัวปิด ได้เครื่องดูดควันแบบดูดออกด้วยนะครับ รองรับการทำครัวแบบเต็มรูปแบบเลย และห้องน้ำเรายังได้สุขภัณฑ์แบบ wall hung ดูเรียบหรู ประหยัดพื้นที่ทำความสะอาดได้ง่าย และยังมี smart mirror ที่ตอบโจทย์ชีวิตคนรุ่นใหม่ในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี รวมถึงการออกแบบส่วนกลางที่คำนึงถึงการใช้งานจริงในเชิงคุณภาพมากกว่าปริมาณ รองรับชีวิตวิถีใหม่ มีระบบจดจำใบหน้าช่วยลดการสัมผัส และการขยายพื้นที่ให้เปิดโล่ง อย่างฟิตเนสก็กลายเป็น Sky Sport Arena สุดโอ่โถง เพดานสูงโปร่งถึง 8 เมตรเลยนะครับ พร้อมเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยครบครัน และยังมาพร้อมกับ Business Center ที่รองรับการทำธุรกิจ และการทำงานจากที่บ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เท่านั้นไม่พอที่โครงการนี้ยังใส่ใจในเรื่องสุขภาพของลูกบ้าน ด้วยการมีระบบ Sterilize and Fresh Air Ventilation ช่วยกรองอากาศให้บริสุทธิ์ในพื้นที่ส่วนกลาง และยังอุ่นใจใกล้หมอไปกับ Virtual Hospital แอปพลิเคชันที่ให้ลูกบ้านสามารถปรึกษาแพทย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยร่วมกับทางโรงพยาบาลสมิติเวช พร้อมยกระดับการใช้ชีวิตด้วย Hotel Service บริการระดับโรงแรมที่ทาง Origin ร่วมมือกับทางดุสิตธานีครับ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับในอีก 3 ปีข้างหน้าเมื่อโครงการสร้างแล้วเสร็จนะครับ ซึ่งผมการันตีเลยว่าในช่วงเวลานั้น สิ่งที่โครงการได้พัฒนาให้จะยังคงร่วมสมัยใช้งานได้จริง ตอบโจทย์การพักอาศัยบนชีวิตวิถีใหม่ พร้อมงานดีไซน์ที่อยู่เหนือกาลเวลา และโครงการนี้พิสูจน์ให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าภาวะตลาดอสังหาจะเป็นยังไงทำเล ความโดดเด่น และความแตกต่างของ Product ที่ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์เป็นอย่างดี จนเข้าใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง ก็ยังคงเป็นที่ต้องการของตลาดเสมอ แล้วคุณพร้อมหรือยังครับ ที่จะเปิดรับความสุขวิถีใหม่ กับโอกาสสุดท้ายที่จะได้เป็นเจ้าของโครงการ Knightsbridge Space สุขุมวิทพระราม 4 ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ